Pipe head นะครับ ก็คือเป็นแบบ เกม Siren Head แต่มันไม่ใช่เว้ยมันคือ เปรตหัว เปรตหัวท่อ โอเคเราเริ่มสตาร์ทกันได้เลย รอโหลดก่อนนะลูก โอเคตอนนี้เราเริ่มออกมาได้แล้ว เราต้องไปตรงนู้นเหรอ แหลกเป็นพิเศษเลย หมวก ต้องดูก่อนนะว่ามันเล่นยังไง โอเคเราขึ้นเขาไปเลย โอ้ไม่ อ๋อนี่คือแผนที่ อืม เปิดไม่ได้อะ ทำไมเดินช้าจัง ตุ๊กกูจะข้ามไปได้ไง โอ้แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย กระโดด กระโดดไม่ได้กินแล้วกู เราต้องไปตรงนู้นหรือเปล่า ไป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  ตุ๊กกูจะเข้าไง แต่ฉันจะเข้าไงวะ แต่ฉันจะเข้าไงกูต้องเข้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวบอกว่ามันมีแค่ข้างหน้า เอาจริงด้วย เอากูติดหัวกูเนี่ย เฮ้ยไปดิ อืม เดี๋ยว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 ก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ข้ามมาได้ไง ได้ยินเสียงอะไรไหม อืมตอนนี้ก็ฝนตก ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงมันโคตรนรกเลย แต่เราต้องไปตรงที่มันบอกก่อนนะครับ ไปไกลยังวะ ได้ยินเสียงอีกแล้ว โอ้ มันแหลกมันแหลก เกมมันแหลกเกมมันแหลกกูเล่นมันสี่นาทีแล้วนะกูยังไม่ถึงอะไรเลย เฮ้ยเราจะถึงแล้ว โอเคตอนนี้ก็กลางคืนแล้ว มันต้องไปถึงไหนวะนั่นน่ะ คือตอนนี้ผมจำทางได้อยู่นะ เฮ้ยไปนานยังวะ โอ้มึงเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นไร โอ้ มันมาถึงแล้ว อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย สยองมาก กูกำลังจะได้ไปเลย กูกูก็ได้ แต่ โอเคครั้งนี้ครับผมจะลันเลยนะครับ รอบูสกัน รอบูสแป๊บ รอบูสกันใจเย็นๆและจะ ผลมาปุ๊บใช่ไหม โอ้นั่นนั่นมันใกล้มาก ลัน ร้าย อ้าว โอเคครั้งนี้ผมกลับมาแล้วโอ้ อา
ไม่สนใจหรอก
มาถึงไหนแล้วเนี่ย
มันเยอะแล้วนะ มันจะมาเอาอีกนะ เดี๋ยวได้ลูกน้องมันจะบอกว่าโอ้พี่ผมไม่มีเลยว่ะพี่ไปเยอะเลย
อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันนายอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล ไม่มีแถวนี้ไม่ ไม่มีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน Run เกือบได้รันแหละ โอ้วิ่งหนีจนมันหายอ่ะ โคตรเก่ง นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน มันเจอทางตันของแท้ เอามึงเป็นไรเนี่ย โอ้ยดีทำไมดี เรามาตรงนี้ใช่ไหมพอเรามาตรง เรามาตรงนี้ใช่ไหมพอเดินมาตรงนี้ปุ๊บ ดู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  มาตรงนี้ปุ๊บปุ๋ง มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วกูก็ลันมาถึงตรงนี้แล้วกูก็ลัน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 มาถึงตรงนี้ ผมกลับไปผมจะตายบอกว่าวะ มันกูโดนท่าแปลกๆ
เขาไม่เอาไปวางไว้ตรงไหนเขาก็วางเขาก็ฝาก เขาปาดไอ้นี่
ตรงนี้แหละ
เขาปาดไอ้ เขาปาด เอาปาดไอ้เนี่ยปาดไอ้หนังเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่ามันเก็บไว้ เขาดูว่าอยู่ไหน
วูดกูดันหมด วิ่ง เร็ว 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 จะได้จบไหมเนี่ย เร็ว
ทำหลายอย่าง
เร็ว
เลย
ด่วนเลยเพื่อน เร็ว ลั่นเลย
แบบมันทำหลายอย่างเนาะล้างจานดาวเว้ยซักผ้าดาวโอ้ย
เร็ว
เล่นหลายอย่างเลย
โอ้
คนไหนเรื่องหนาเลยทำไม่ได้ ดูเรื่องแหละ
อ้าว กูตายเลยเหรอ เพิ่งรู้
เครื่องพ่ออะไรเนี่ย
กูเจอกูเจออะไรสักอย่างที่มันขยับอ่ะกูเจออะไรสักอย่างว่าตุ้ม
ทำไมไม่เอาเครื่องพ่อชีไปให้พ่อน้อย
จะบอกว่าก็ต้องตัดภาพอีกเดียว โอเคตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วแล้วผมก็จะ เนี่ยไอ้ตรงผมขึ้นมาผมยังเสียวตกเลย เห็นไหม บันไดตั้งหลายชั้น แต่ว่าตอนนี้ผมจะไปล่อไอ้เจ้า อะไรนะ pipe head มา พอไปไล่พอไปล่อไอ้ pipe head มาปุ๊บ ไม่ต่อมาอยู่ที่นี่นี่แหละแล้วพอแล้วพอขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บ ไม่ต่อก็ไม่รู้หรอก อยากรู้ว่ามันจะสูงเท่าไหร่ อุ้ยขึ้นอู้ กูไม่ได้กูไม่ได้ฝันไปไหมว่ากูมีพลังจิตด้วย อู้เป็นไรเนี่ย กล้องผมต้องจับแล้ว อู้ อะไรอะ อะไรอะ ทำการหัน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  ไป แล้วก็ อ่าผมเกลียดสิ่งนี้มาก ว่าต้องเดินเปล่าที่เลย มึงรอก่อน กูรอบูสกูก่อนมึงรอบูสกูก่อนเพื่อน อีกนิดเดียวจะไปถึงแล้วเพื่อน คุณเห็นอะไรไหมครับ จะกันกะแล้วเนี่ย เรามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วตัวมันใหญ่เท่านี้ จากมันใหญ่โคตรๆอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้ใหญ่กว่า Siren Head หรอกนะ คือถ้ามึงไปเตะอะไรเนี่ย มึงจบเลยใช่ไหม เนี่ยตัวมันแบบ ร้อนร้อนร้อน ร้อนเลยลูก รัน รันไปรันไปไหนนะ มันเลี้ยวไม่ได้ดิ ถ้าบูสมึงหมดเนี่ยเวรเลยกู บูดูบูบูดูบูบูดูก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 ู เกมนี้กูเก็บได้แล้วเพราะกูแบบอืม ถ้าไอ้รันนี่แหละไม่มีจำกัดนะ มันจะมันจะทันแล้วมันจะได้สนุกเข้าไปอีก เอาไงดีกู รอบสุดท้ายแล้วกัน โอเคครั้งนี้คือรอบสุดท้ายแล้วที่จะเล่นเกมนี้มันมันกูอยากลอง อุ้ยไล่ได้ คิดว่าไม่เก็บ Siren Head ตอนนี้มันไม่โอ้มัน ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าไปเฮด หนูก็ไปติดกำปากว่าไปเฮด ปิ๊บ มาดีกาก เก็บบูทไปด้วยน้ำกรันเก็บบูทไปด้วย น้ำกรัน ว่ามันตามตูดตูดกูนี่แหละ มึงกรัน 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 มันเขาไม่ได้เรียกว่ารันแล้วก็เรียกแล้วมึงกรัน ทำงี้ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะ มันไปแล้ว โอ้กูเพิ่งรู้ เราก็ไปที่ที่ส่งสัญญาณนะครับ แล้วเราก็จะ run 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 โอเคเราก็ขึ้น แล้วเราก็จะ มันจะมาไหม มันจะมาไหม บางทีอะถ้าหากสูงกว่านี้เราจะเจอไหม หากกูไม่เจอปุ๊บเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะตายแทนเลย เล่นเกม Oh my god เร็ว รีบเร็ว อู้ อุ้ย เดี๋ยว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  เช็คมันแปลว่าอะไรวะเขาบอกว่า จำเออ อันนี้คือจำอันนี้คือย่อง กูไม่เจอไหนอยากรู้หากลองตาย อยากลองตาย ฮึด อยากลองตาย ลองตายแบบ ยังไง ลงแล้วไปตาย ขอที่ใดที่หนึ่งถ้ากู มันออกไปไม่ได้เว้ย รักษาคำตายของกู โอ้โห ไหนรันนะ บุสบุสบุส บุสเว บุส บุส ใส่ไอตอนที่มาน่ะมันจะมาตรงนี้เว้ยตอนนั้นเราเลี้ยวมาปุ๊บ เลี้ยวมาปุ๊บมาเลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมเราควรไปตรงนี้เว้ย ใช้ทางลัดออ ฮัลโหล ใช่ ไปตรงนู้นสิ ฮึด เอาติดอีก ฮึด ใช่ไหมถูกต้องด้วย ไป เฮ้ย อยากรู้อยากรู้อยากเห็น กูอยากรู้ เอ้าเดินไม่ได้อีก มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห อยากดูตัว อุ๊ยมันไม่เห็นว่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ เฮ้ย ว้า กามปู เหมือนมันเดินวนน่ะเหมือนฉลามอ่ะ โอ้นั่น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  อุ้ย ไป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  มึงรีบเร็ว อุ้ยเชี่ย มึงชัดมากเลยเพื่อน อยู่มันอยู่นิ่งแล้วมึงก็หนีไป ไอ้เหี้ย เดี๋ยว รู้ได้ไง โหมัน ตัวเหมือนคนอะ ตัวมันยังเหมือนคนอะ ว่ากูมาแอบส่องขนาดนี้กูว่ากูตายดีกว่าไหม โอ้ยเหี้ย โอ้มันยังไม่รู้อีกว่ากูอยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ้ามันมาปุ๊บใช่ไหมโอ้ กูไม่น่าเลย อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เด็กๆ น้องๆ หนูๆนะครับ จะได้ดูอีกแน่นอน อาจจะไม่ใช่ pipe head นะ ไม่รู้ เกมนี้ไม่มีอีกตอนแน่นอน ไว้แค่นี้แหละ